สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง Moving เป็นตอนที่ 10 และ 11 นะครับ ย้อนกลับไปในปี 1990 ที่อุนซาน ที่ไนท์คลับกุกกบินกวาน พ่อนางเอกเนี่ยเดินเข้ามาแล้วก็ต่อยบอดี้การ์ดพอเข้ามาถึงทุกคนเรียกเขาว่าลูกพี่สัตว์ประหลาด มีชายคนหนึ่งพูดว่าทำไมมาช้านักวะ หลงทางอีกแล้วเหรอ แล้วเขาก็ยื่นกระดาษให้ แล้วบอกให้ไปจัดการซะ ไม่งั้นพวกเอ็งอ่ะได้ตายกันหมดแน่ พ่อนางเอกก็เดินเข้าไปหาชายคนหนึ่ง คนคนนั้นก็เอาไม้ฟาดที่หัวเขา พ่อนางเอกพูดว่าสิ่งเดียวที่ฉันมีคือร่างกายที่แข็งแกร่ง แต่ก็มันก็ออกจะแข็งแกร่งเกินไปอยู่ เขาเลือกที่จะทำสิ่งที่มันง่ายที่สุดเสมอที่ร่างกายเขาจะทำได้ คนเรียกฉันว่าสัตว์ประหลาด พ่อนางเอกจัดการคนคนนั้นเสร็จแล้วบอกให้ชายอีกคนเนี่ยเซ็นสัญญา โอนธุรกิจไนท์คลับนี้ ชายคนนั้นบอกพ่อนางเอกว่าก็แค่อยากจะสั่งสอนพวกบ้านนอก แต่ก็มีไอ้เบือกที่ไหนไม่รู้นะมาขวาง พ่อนางเอกจึงพูดไปว่าก็เพราะแกเองที่ลากพวกเรามาไม่ใช่หรอ ชายคนนั้นพูดว่าต้องให้ควักตับออกมาหรือไง ถึงจะได้สติ พ่อนางเอกก็ไม่รอช้าเอามีดกรีดท้องตัวเอง ทุกคนต่างตกใจกันเลยทีเดียวเชียว ชายคนนั้นถึงกับลั่นออกมาว่าแกเป็นคนหรือเปล่าวะเนี่ย แล้วก็เซ็นสัญญา ในนั้นเขียนว่าผู้โอนจอนแจซองผู้รับคิมกวางจิน ลูกน้องพ่อพระเอกมาแซวว่าโหลูกพี่เปิดร้านมีดได้เลยนะครับเนี่ย แล้วบอกว่าลูกพี่ใหญ่อะให้เงินเราไปซาวน่ากลับไปร้านอาหารหรูๆ แล้วก็ยังพูดอีกว่าเราอะเริ่มจากท่าเรือเล็กๆในโพฮัง ต่อมาก็คลองคยองจู แล้วก็ยังมาเหยียบอุนซานได้อีก เพราะว่าลูกพี่แท้ๆเลย พ่อนางเอกอะมีฉายาในแก๊งว่าสัตว์ประหลาด พอออกมาจากห้องน้ำทุกคนก็ต่างพูดคำว่ารักนะครับลูกพี่ ขอบคุณนะครับลูกพี่ ระหว่างขับรถออกมาลูกน้องก็ถามลูกพี่ว่าอยากจะกินอะไร พ่อนางเอกบอกว่าอยากจะกินปลาแสงอาทิตย์ ลูกน้องอะไม่อยากกิน เพราะว่ามันจืดไป พ่อนางเอกก็บอกว่าแบบนี้มันจะเรียกคนโพฮังได้ไงวะ พ่อนางเอกเลยบอกว่าได้ข่าวว่ามุนฮาเวในอุนซานอะเด็ดพอๆกับที่โพฮังเลย งั้นเราไปกินมุนฮาเวกัน ตัดภาพมาที่ 6 เดือนต่อมา อินซอน พ่อนางเอกนอนสลบบนพื้นและเลือดเต็มไปหมด ชายคนหนึ่งจะโทรแจ้งตำรวจให้ แต่ทันใดนั้นพ่อนางเอกก็ฟื้นและลุกขึ้นมา และบอกว่าจะแจ้งทำไม เมาแล้วขับใช่ไหมเนี่ย ชายคนนั้นบอกให้ไปหาหมอ เดี๋ยวเขาจ่ายค่ารักษาให้ พ่อนางเอกบอกว่าจ่ายเงินให้ผมก็พอ หลังจากนั้นพ่อนางเอกก็เดินไปและพูดกับตัวเองว่าที่ไหนวะเนี่ย หลงอีกแล้วเหรอวะ แล้วก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งขี่มอไซค์ผ่านไป ผมว่าต้องเป็นแม่นางเอกแน่ๆเลยแล้วเขาก็เดินกลับมายังห้องพักที่โมเตลพัทยังอยู่กันในปี 1990 ที่อุนซาน พ่อนางเอกกลับมาที่คลับ แล้วเห็นว่าลูกพี่กำลังนั่งคุยกับชายคนนั้นที่มีเรื่องกัน ซึ่งเหมือนทั้งสองจะมีการเจรจาข้อตกลงอะไรกันไปแล้ว พ่อนางเอกที่โมโหก็จะเข้าไปบวกกับคนคนนั้น ลูกพี่เลยห้ามไว้ และให้ออกไปรอข้างนอกก่อน ตัดภาพมาที่ร้านอาหาร ลูกพี่และมินกีพาพ่อนางเอกมากินปลาแสงอาทิตย์ ลูกพี่เรียกพ่อนางเอกว่าจูวอน ให้เขาฟังให้ดีๆนะ เราน่ะยึดอุนซานไม่ได้หรอก โพฮังอ่ะจะไปยึดอุนซานได้ที่ไหน พ่อพระเอกบอกว่าอ้าวก็เขาเซ็นสัญญาให้เราแล้วนี่ ลูกพี่เลยบอกว่ามีข้อเสนอควบกิจการกัน ทำข้อตกลงกันก็เพื่อเงิน พ่อนางเอกโมโหมาก เพราะว่าพ่อนางเอกทำไปทุกอย่างก็เพื่อจะปกป้องลูกน้อง แต่ลูกพี่มาที่นี่ได้ไม่นานก็เห็นแก่เงินแล้ว 6 เดือนต่อมาที่อินซอน พ่อนางเอกค้างค่าห้อง เจ้าของบอกว่าอย่าจ่ายเป็นรายอาทิตย์เลย จ่ายเป็นรายเดือนเขาจะลดราคาให้ พ่อนางเอกก็ยืนยันว่าจะจ่ายเป็นรายอาทิตย์ ตัดภาพมาที่ไนท์คลับ มินกีลูกน้องได้เป็นหัวหน้าฝ่ายธุรการของไนท์คลับแล้ว พ่อนางเอกชวนเขาไปกินข้าว แต่เขาบอกว่าเขางานยุ่ง พ่อนางเอกที่กำลังจะออกจากห้อง เห็นผู้หญิงร้านกาแฟกำลังทะเลาะกับผู้ชายคนหนึ่ง พ่อนางเอกแกล้งนอนหลับให้รถเหยียบ เพื่อที่จะหาเงินไปจ่ายค่าห้อง จังหวะนั้นก็มีผู้หญิงคนที่ไปส่งกาแฟมาเซ็นชื่อพอดี ระหว่างที่พ่อนางเอกออกมาก็ชนกับผู้หญิงคนนั้น เธอถามว่าลุงอายุเท่าไหร่คะ เห็นเขาแล้วเดาอายุไม่ถูกเลย เธอก็บอกว่าไม่ค่อยมีลุงพูดมีหางเสียงกับเธอเลย เพราะเธอเป็นสาวกาแฟ พ่อนางเอกเลยบอกว่าผมยังไม่แก่นะครับ เธอเลยพูดว่าอย่างน้อยก็น่าจะ40แล้วแหละ พ่อนางเอกเลยพูดกลับไปว่าตาบอดได้ไง ตัดภาพมาที่ไนท์คลับ พ่อนางเอกเดินมาเจอและถามว่าแกมาทำอะไรที่นี่วะ พอพ่อนางเอกไป เขาพูดว่ายังไม่รู้ตัวอีกหรอว่าโดนเขี่ยทิ้งแล้ว พ่อนางเอกเดินเข้าไปเห็นลูกพี่และทุกคนกำลังนั่งดื่มกัน และลูกพี่ของพ่อนางเอกอะ เรียกเขาคนนั้นว่าลูกพี่ พ่อนางเอกจึงยอมไม่ได้ เพราะลูกน้องเขาต้องนอนโรงพยาบาลก็เพราะมันตั้งกี่คน ลูกน้องมันแทงผมและผมยังคอยรับมีดแทนลูกพี่ และพ่อนางเอกก็ทะเลาะกับลูกพี่ เขาว่าแกมันไม่เจ็บปวดนี่ แกมันเป็นสัตว์ประหลาด เขาบอกว่าให้โอกาสสุดท้าย ให้เรียกเขาว่าลูกพี่ พ่อนางเอกก็ยังไม่เรียก ตัดภาพมามีรถเก๋งคันหนึ่งพุ่งชนพ่อนางเอกแล้วหนีไป พ่อนางเอกกำลังวิ่งไล่ตาม ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งขี่มอไซค์มาพอดี แล้วบอกว่าวิ่งคนเดียวไม่น่าทันนะ ไปมอไซค์กับฉันไหม ถ้าได้เงินก็ต้องแบ่งกันนะ พ่อนางเอกเป็นพวกหลงทิศจำทางไม่ค่อยได้ เธอเลยบอกทางให้ พ่อนางเอกก็เลยเดินตามทาง และไปนั่งกินอาหารที่ร้านปลาแสงอาทิตย์ มินกีและลูกพี่ก็มาด้วย มาคุยกันเพื่อขอปรับความเข้าใจ ทั้งสองกินเหล้ากันจนเมา และพ่อนางเอกพูดขึ้นมาว่ามินกีโตขึ้นเยอะเลยนะครับ ลูกพี่ถึงให้เขาเป็นหัวหน้าฝ่ายธุรการแล้ว แต่เหมือนลูกพี่จะไม่รู้เรื่องแล้วก็สลบไป ทางด้านพ่อนางเอกที่ปกติกินเท่าไหร่ก็ไม่เมา วันนี้ก็ได้สลบไป ที่แท้มินกีวางยาพวกเขา และจับตัวพวกเขาไป แล้วก็ที่แท้เป็นท่านประธานที่จับตัวพวกเขามามัดไว้บนรถและเข็นรถลงน้ำ พ่อพระเอกเลยบอกว่าเขาอะไม่เห็นด้วยแค่คนเดียว ให้ไว้ชีวิตลูกพี่กวางจินด้วย ท่านประธานก็เลยพูดว่าเขาไม่เคยเสนออะไรทั้งนั้น และเขาก็ไม่ต้องการเมืองบ้านนอกเล็กๆแบบนั้น และมินกีลูกน้องพ่อนางเอกก็เป็นคนหาวิธีฆ่าให้ เขาเลยใช้วิธีนี้เพื่อจะฆ่าพ่อนางเอก หลังจากที่รถจมลงน้ำแล้ว พ่อนางเอกหักข้อมือตัวเองเพื่อถอดกุญแจมือและเขาก็รอดมาได้แต่ก็ต้องทิ้งลูกพี่ไว้ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่10ไปฟังตอนที่11กันต่อ พ่อนางเอกกำลังอ่านหนังสือเรื่องมังกรหยกและคิดถึงตอนที่เขาซ้อนเธอบอกจะไปอาบน้ำพ่อนางเอกเลยบอกว่าแค่ชงกาแฟเสร็จก็ให้กลับไปและพ่อนางเอกก็เปลี่ยนคนชงกาแฟอีกหลายคนถัดมาก็สั่งกาแฟอีกแล้วก็เป็นเธอคนนั้นที่มาส่ง พ่อนางเอกก็ขอบคุณนะที่วันนั้นมาส่ง เธอแงะไปเห็นนิยายกำลังภายในเลยถามว่าชอบเหรอ พ่อนางเอกตอบไปว่าใช่เพราะมันคือนิยายรักสุดท้ายพระเอกก็จะสู้และก็ได้ลงเอยกับคนที่รักโรแมนติกไปอีกเธอเลยถามว่าวันนี้ไม่เปิดทีวีหรอปกติมาทีไรก็จะเปิดทุกครั้ง พ่อนางเอกเลยบอกว่าผมแค่ไม่ชอบเวลาที่มันเงียบๆเขาน่ะเป็นโรคกลัวที่แคบ ก่อนเธอจะไปพ่อนางเอกก็เลยพูดว่าที่ผมสั่งกาแฟเพราะผมอยากเจอคุณเธอก็ได้ยิ้มยิ้มแล้วก็เดินออกไป ตัดภาพมาที่ร้านกาแฟออมจี เขาบอกว่าคนอื่นไปส่งกาแฟแล้วก็กลับเลย เพราะเป็นเธอเขาเลยคุยด้วยกับเธอนาน เขาถามหาตัวประหลาดล่ะ แต่ก็หาจนทั่วประเทศแล้วก็ยังหาไม่เจอ แล้วก็ตัดมาฉากน่ารักน่ารักที่พ่อนางเอกตามจีบเธอคนนั้นทุกวัน พ่อแกสั่งกาแฟทุกวันเลยเพื่อจะได้เจอกับเธอ มีห้องหนึ่งกำลังนั่งเล่นไพ่กันและจะสั่งกาแฟ จังหวะนั้นพ่อนางเอกเดินผ่านมาได้ยินเสียงจึงเข้าไปแต่ว่าประตูห้องมันล็อก ก็เลยพังกำแพงเข้าไปช่วยเลยจ้า เท่แบบทำลายข้าวของ หลังจากนั้นพ่อนางเอกก็โทรไปที่ร้านกาแฟ และถามว่าเธอเป็นอย่างไรบ้าง และก็ได้ถามชื่อ เธอชื่อฮาวังจีฮี ตัดมามีคนจะมาทำร้ายพ่อนางเอก และบอกว่าเขาน่ะไปซ้อมน้องเขาซะน่วมเลย เขาเป็นหัวหน้าแก๊งนนแกแห่งอินซอน พ่อนางเอกตอบว่าไม่รู้จัก แล้วก็ไปต่อยเขาไปทีนึง หลังจากนั้นก็สู้กันมันมาก บัตตาก็มาสู้ด้วย และพ่อนางเอกก็ได้เจอกับมินกี แล้วก็รองผอ.ก็อยู่ที่นั่นด้วย ทางด้านฮวังจีฮีที่หายดีแล้วก็รีบโทรหาพ่อนางเอก แต่ว่าไม่มีคนรับสาย มีคนเข้ามาแล้วบอกว่าอย่าไปย่านซันกกนะ เห็นตำรวจยั้วเยี้ยเลย เพราะมีการปิดเขตนั้น น่าจะเพราะสงครามต้านอาชญากรรม แต่ฮาวังจีฮีไม่ฟัง เลยหยิบกุญแจรถแล้วก็ออกไป ทางด้านพ่อนางเอกก็กำลังหนีการตามล่า และเจ็บไปทั้งตัว รองผอ.มินส่งพ่อพระเอกให้ไปดู ถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช่สัตว์ประหลาดก็ควรตาย เพราะว่าไร้ประโยชน์ ทางด้านฮวังจีฮีออกมาเจอกับพ่อนางเอกพอดี เลยพาพ่อนางเอกหนี เธอพูดว่าไหนว่าคนดีจะชนะเสมอไง พ่อนางเอกบอกว่าผมไม่ใช่คนดี สิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นเพราะว่าผมเคยทำไว้ในอดีต เธอจึงบอกว่าไม่ว่าจะยังไง ก็เป็นเพราะเธอ เลยทำให้พวกมันเจอที่กบดานคุณ พ่อนางเอกบอกว่าผมเคยฆ่าคนด้วย แต่เธอก็ไม่ว่าอะไรและตอบไปว่าคุณคงมีเหตุผลของคุณ ระหว่างนั้นก็มีคนขับรถพุ่งเข้ามาชนทั้งคู่ทำให้เธอสลบไป พ่อนางเอกก็เลยสู้กันจนรถตกลงข้างถนน มินกีลูกน้องพ่อนางเอกพูดขึ้นมาว่า ผมสงสัยจริงๆ ถ้าหัวลูกพี่เป็นรูใหญ่ๆ มันจะเป็นยังไง ในจังหวะที่กำลังจะยิง พ่อพระเอกที่ลอยตัวยืนดูอยู่ ก็ได้ยิงมินกีก่อน ตัดมาที่โรงพยาบาล ฮวังจีฮีนั่งเหม่ออยู่ ก็มีป้าคนหนึ่งถามว่าจะเหม่ออะไรทั้งวัน เล่าให้พวกป้าฟังได้นะ เธอก็นั่งเหม่ออยู่พักหนึ่งแล้วก็พูดว่า ก็พอจะมีเรื่องเล่าแล้วค่ะ เป็นเรื่องบูนะคะ แล้วก็โรแมนติกด้วย พวกป้าได้ยินว่าเป็นเรื่องโรแมนติกก็ชอบใจกันใหญ่ เธอพูดว่าฉันเจอผู้ชายคนหนึ่ง เจอครั้งแรกบนถนน เขาร้องไห้ เหมือนคนโง่เลย เขาไม่รู้ทาง แต่ก่อนหน้านั้น ฉันก็บอกทางเขาแล้ว แต่เขาก็ดันอยู่ตรงนั้นหลายชั่วโมง ฉันตกใจแทบแย่ 6 เดือนต่อมา สำนักวางแผนความมั่นคงแห่งชาติ รองผอ.พูดกับพ่อนางเอกว่า นายจะได้ปฏิบัติหน้าที่รับใช้ประเทศชาติ ลบล้างความผิดพลาดในอดีต และต้องลบล้างตัวตนทั้งหมดด้วยการไม่พูดภาษาถิ่น นายไม่ใช่นักเกงอีกต่อไปแล้ว ต่อไปนี้ห้ามลงมือทำอะไรเอง เรื่องประวัติฆาตกรรมนายฉันสามารถยกเลิกได้ทุกเมื่อ พ่อพระเอกได้เดินเข้ามา รองผอ.บอกว่า พ่อนางเอก จะทำงานร่วมกับพ่อพระเอก และ codename ของพ่อพระเอกก็คือมุนซาน ส่วน codename ของพ่อนางเอกก็คือกูระยงโพ ห้ามเรียกชื่อจริงให้เรียกแค่ codename ก็พอ และให้มุนซานเป็นหัวหน้าคอยชี้แนะ และทั้งคู่ก็ทักทายกัน พ่อพระเอกบอกว่าผมคิมดูชิกครับ ส่วนพ่อนางเอกบอกว่าผมจางจูวอน และทั้งคู่ก็จับมือทักทายกัน ตัดภาพมาที่ร้านกาแฟออมจี จางจูวอนเข้ามาที่ร้านและพูดว่าผมมาดื่มกาแฟครับ กับคุณจีฮี โอ้โห โรแมนติกไปอีก จีฮีบอกว่าไม่เจอกันนานเลยนะ ไม่เจอกันนานมากๆ คิดว่ายังหลงทางเหมือนเดิม แต่ก็ยังหาที่นี่ถูกนะ จางจูวอนตอบว่า ก็ยังหลงเก่งเหมือนเดิมครับ แต่ผมพยายามที่จะหาคุณจีฮี เธอเลยตอบว่าโรแมนติกจัง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP 10 และ 11 ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด EP ต่อไป วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ